ค่ะ วันนี้จะมีของมารีวิวนะคะ คือ พัสดุกิจกรรมนะคะ นะจากขนมพี่ขนมตาล Channel ใช่หรือเปล่าใช่ นะคะ ส่งค่าส่ง 28 บาทนะคะ ส่งแบบรทบ โอเคค่ะเดี๋ยวไปแกะพร้อมๆกันเลย คือว่าเราแกะมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็จะเป็นสไลม์หางนมของ อันนี้จากร้านพี่เขนะคะ กลิ่นหอมมาก มีแท็กด้วยนะ มีแท็กสไลม์มิวตรงนี้ก็เขียนว่าอะไรอะ BYBYSSD_shop นะคะ โอเคค่ะ แท็กก็น่ารักฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่เลยนะ ตั้งกล้องใหม่พอดีเลย เทนะคะ เทมาก่อน เทมาก่อน ออกมาให้หมดเซ เยอะมากแม่คะมันเยอะมากอะ่ะ นี่นะ คนที่ไม่ได้รางวัลจากกิจกรรมของพี่ตาลนะคะ ไม่ต้องเสียใจกันนะคะ พี่ตาลเขาอาจจะมีแจกอีกนะคะ ถ้าทุกคนชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากดซับให้พี่ตาลนะคะ โอเคค่ะ อาจพี่ตาลเขาจะแจกอีกก็ได้นะคะ อย่าหมดหวังกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้คลิปเราด้วยนะคะ ยอด sub ถึง 200 เมื่อไหร่ของคลิปเรานะ ถ้ายอด sub เราถึง 200 เมื่อไหร่ เราจะแจกกระหน่ำสกุชชี่ 5 ชิ้นเลย ส่งจริงนะคะ โอเคค่ะ ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากด sub ให้เราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปกด sub ช่องพี่ขนมตา Channel กันด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อสไลม์เลย จิ้มฟินอ่ะ เอ้ย นี่นะคะ แผ่บางด้วย ไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะคะ อ้อยแต่จะติดมือนะคะ ว่าเขาส่งแบบรทบมันต้องรอนานใช่ไหมคะรทบอ่ะใช่ค่ะ มันต้องรอนานรทบจิ้มฟินมากเลยนะคะ ฟังเสียงจิ้มฟินกันเลยค่ะ โอเคค่ะก็จิ้มฟินมากเลยนะคะ นี่นะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ เยอะพอสมควรอ้อย มันจะติดมือหน่อยนะ <laughs> ก็มันจะเยอะพอสมควรนะคะ เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากมาย